สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี วันนี้มีรถไถ ฟอร์ด 77 T ห้า มานำเสนอนะคะ ตัวนี้จะเปิดราคาอยู่ที่ สองแสน บาท เครื่องดีเกียร์ดี รถพร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ หากสนใจเข้ามารับชมสินค้าได้ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ตัวนี้จะเปิดราคาอยู่ที่ สองแสน บาท พร้อมเล่มทะเบียนนะคะ ย้ำนะคะ หากสนใจเข้ามารับชมสินค้าได้ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ จัดส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตร ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ยินดีให้บริการขอบคุณค่ะ